ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือ ธกส สาขาเวียงแหง เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ สังกัดกระทรวงการคลัง ภายใต้การดูแลและบริหารงานของนายพีรพัฒน์ สนธิอาชา ผู้จัดการสาขาเวียงแหง ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเวียงแหง เป็นอำเภอเล็กๆ ทางตอนเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ติดกับชายแดนไทยเมียนมา เป็นที่อยู่อาศัยของประชาชนหลากหลายชาติพันธุ์ จึงให้มีข้อจำกัดด้านภาษาสำหรับการสื่อสาร สาขาจึงจัดให้มีพนักงานดูแลเบื้องต้น สำหรับให้บริการจุดแรกรับ คัดกรองลูกค้า สอบถามความต้องการใช้บริการ ช่วยกรอกเอกสาร จัดเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งแนะนำช่องทางให้บริการตามความต้องการของลูกค้ามีภารกิจหลักในการให้บริการทางการเงินแก่ประชาชน งานบริการธุรกรรมการเงิน อาทิ ฝากเงิน ถอนเงิน เปิดบัญชีเงินฝาก ทำบัตร เอ ที เอ็ม รับสมัครเปิดบัญชีธุรกรรมออนไลน์ รับชำระหนี้เงินกู้ รับชำระค่าสินค้าและบริการ ให้บริการทางการเงินนอกสถานที่อย่างครบวงจรณจุดบริการบ้านเปียงหลวง ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี และให้บริการนอกที่ตั้งสำนักงานไปยังหมู่บ้านต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและลูกค้ากลุ่มเปราะบางในพื้นที่ห่างไกล ได้เข้าถึงบริการทางการเงินของธนาคาร ลดภาระค่าใช้จ่ายของลูกค้า ในการเดินทางมาติดต่อธนาคาร งานบริการด้านสินเชื่อการรับลูกค้าขึ้นทะเบียน จัดทำสัญญากู้เงิน และการรับปรึกษาปัญหาหนี้นอกระบบ ส่งเสริมเงินทุนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกร มีการออกให้บริการลูกค้านอกสำนักงาน ณ ชุมชน วัดและบ้านเรือนของลูกค้า เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้า และเป็นการลดเวลา ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ธกส สาขาเวียงแหงมีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการให้บริการแก่ประชาชน ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นที่สามารถใช้งานร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งเพศ อายุ หรือเชื้อชาติ มีที่จอดรถสำหรับผู้พิการ มีป้ายแสดงอุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวก และสถานที่ติดต่อสำหรับคนพิการ มีช่องทางบริการพิเศษจัดให้มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ จัดให้มีเครื่องให้บริการทางการเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่สาขา และพื้นที่ห่างไกล ผ่านเครื่องรับฝากและถอนเงินอัตโนมัติ และเครื่องปรับสมุดเงินฝากอัตโนมัติ หน้าสำนักงานสาขา และเครื่องถอนเงินอัตโนมัติ นอกสำนักงานตั้งอยู่ที่บ้านเปียงหลวง ประชาสัมพันธ์และส่งเสริมให้ลูกค้าใช้บริการทางการเงินช่องทางออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile บริการทางการเงินในโทรศัพท์มือถือ ที่ช่วยให้การทำธุรกรรมสะดวกปลอดภัย สร้างความมั่นใจในการใช้บริการทุกที่ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมระบบแจ้งเตือนเงินเข้าออก นอกเหนือจากงานบริการหลักแล้ว ยังจัดให้มีการอบรมให้ความรู้แก่ลูกค้าเกษตรกร ให้เข้าถึงองค์ความรู้ที่สามารถนำไปใช้ในการลดค่าใช้จ่ายต้นทุนการผลิตด้านการเกษตร ร่วมกับส่วนงานภายนอก ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาเวียงแหง มุ่งมั่นที่จะยกระดับการบริการทางการเงินในทุกมิติ เพื่อมอบความสะดวกสบายและความพึงพอใจสูงสุดแก่ประชาชนผู้ใช้บริการ เรามีความตั้งใจพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการให้บริการอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยความเอาใจใส่ เพื่อให้ประชาชนทุกเชื้อชาติได้เข้าถึงบริการทางการเงินอย่างทั่วถึง ด้วยวิสัยทัศน์ มุ่งมั่นพัฒนาการบริการลูกค้าให้ยั่งยืน พร้อมพันธกิจ สนับสนุนแหล่งเงินทุน ส่งเสริมความรู้ ลดค่าใช้จ่าย เพิ่มรายได้แก่ลูกค้าและชุมชน ธกส เคียงคู่ รู้ค่า ประชาชน